สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลนะครับ วันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะนะครับชมตลาดนัดโค-กระบือบ้านเชียงหวางนะครับผม อ่าตลาดนัด โค-กระบือบ้านเชียงหวางก็ ตั้งอยู่ อ่าเลยบิ๊กซีมาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับเลยตัวเมืองยโสธรไปทางเสลภูมิทางร้อยเอ็ด ประมาณห้ากิโลเมตรครับอยู่ที่ถนนใหญ่ถนนแจ้งสนิทไปมาสะดวกนะครับผม เพิ่นเปิดทุกวันจันทร์กับวันอังคารนะครับ มื้อนี้ก็ ถือว่าเพิ่นเปิดตอนเย็นนะครับเพิ่นเปิดตอนเย็นนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ตรงกับวัน จันทร์ที่ อ่า สิบแปดนะครับจันทร์ที่สิบแปด อ่า เบิ่งสภาพทั่วไปครับ สภาพผมเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามา นายฮ้อยก็มาบ่ทันหลายนะครับงัวควายก็ยัง บางอยู่บางตา ตลาดเพิ่นเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับ ทุกอ่าเพิ่นเปิดสี่โมงเย็น ของวันจันทร์ อ่าไปจนถึงเช้าวันอังคาร นะครับ อ่าสองมื้อติดต่อกันนะครับแต่ว่าเปิดเป็นช่วงเย็นกับช่วงเช้านะครับผมอันนี้คือ อ่าตลาดนัดเพิ่นกำหนดเพิ่นเปิดนะครับผมให้เป็นพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อ่าบรรยากาศทั่วไปนะครับ นายฮ้อยก็มาหลายโซนนี้เป็นโซนงัวอยู่ครับโซนงัว โซนงัวอ่าทางในนั่นก็เป็นโซนควายที่บ่หลายนะครับ บ่หลายบ่ฮู้ว่า บ้านสมหวังชาแนลสิไปสอบถามราคาได้บ่เดี๋ยวสิเบิ่งพาเบิ่ง ทั่วๆไปก่อนครับพาเบิ่งทั่วๆไปก่อน ถ้าเป็นตา อ่าถามนายฮ้อยบอกรายถามรายละเอียดนะเปิดราคาเดี๋ยวก็จะจะเปิดราคาให้ฟังแต่ถ้า บ่ ทัน เป็นตาเปิดคือนายฮ้อยเพิ่นบ่ทันสะดวกนะครับเพิ่นบ่ทันสะดวกเพิ่นกำลังเตรียมตัวอยู่ก็ก็สิบ่ทัน เป็นจั่งใดล่ะครับผม อ่าก็จะบ่ทันได้สอบถามรายละเอียดให้นะครับ อันนี้เพิ่นกำลังสนเข้าแล้วครับสนเข้างัว อ่าวิธีสนเข้างัว มันขาดเข้ามันขาดซะบ่ครับ โอ้มันหลุดเข้ามันหลุด ย่างย่างชมตลาดเบิ่งก่อนครับ พาชมตลาดโอ้ งัว โอ้ <laughs> นี่คือบรรยากาศเบาบางนะครับ คนเข้ามาพันหลาย นะครับเข้ามาพันหลาย บรรยากาศก็ เดี๋ยวสิย่างไปโซนควายควายก็บ่ทันหลายครับผม ก็บ่เข้าใจว่า นายฮ้อยเพิ่น จั่งใดนะครับเดี๋ยวสิสอบถามนายฮ้อยเพิ่น นะครับ เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งซะก่อน นะครับ อ่าวันจันทร์ส่วนใหญ่จะเป็นสายงัวขุนนะครับงัวขุน แต่ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะเปิดใหม่นี่มิติใหม่นี่เพิ่นก็จะ ทั้งงัวขุนงัวโคมงัวแม่แล้วก็จะรวมใส่กันนะครับถึงมื้ออื่นเช้าเลยล่ะครับอันนี้คือ ทุกมื้อนี้นะครับต่างจากแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนนี่จะ วันจันทร์จะเป็นสายงัวขุนกับควายสายควาย ถ้าเป็นวันอังคารก็จะเป็นสายงัวสวยงามแม่ลูกงัวโคม งัวแม่สาวต่างๆแหละครับนั่นน่ะคือวันจันทร์ อันนี้ก็คือนายฮ้อยเพิ่นเตรียมงัวเตรียมควายกับบ่ทันมีการซื้อขายผมว่าบ่ทันมีการต่อรองกัน นะครับบางคนก็เพิ่งมา บ่ทันหนาแน่นนะครับนี่ยังยืนอยู่บ่มีการต่อรองกัน นะครับผมนี่เบิ่งบรรยากาศทั่วไป บ้านสมหวังชาแนลสิพาเบิ่งบรรยากาศทั่วไปก่อน นะครับบ่ทันสอบถามรายละเอียด เบิ่งนะครับเบิ่งบรรยากาศ ครับ ทั่วไป ทางนี้เป็นโซนควายนะครับเป็นโซนควาย ก็มีแต่นายฮ้อยนะครับผมส่วนใหญ่จะมีแต่นายฮ้อยเพิ่น อันนี้กันโสกันว่าเอาควายเข้าสนามก็เพิ่งพูดคุยกันโสกันบ่ทันมีการซื้อขาย นะครับ อ่าทุกทุกมื้อจะ เห็นการซื้อขายอยู่แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เห็นครับบ่เห็นการซื้อขายก็แปลกแหละครับผม ก็ดูแปลกไป ก็จะคิดว่ามื้ออื่นนะครับผม คิดว่าเป็นมื้ออื่น
บอกว่าไรเนาะ
คิดว่ามื้ออื่น <laughs> เขาต่อพญายแต่ <coughs>
ขายอยู่สามดอกสิขายให้เพิ่น
ฮะ พญายแต่ได้ขายแล้วบ่
ขายแต่ดิ
โอ้ขายได้ขายแต่หัวปี ถือว่าหมานเนาะ
เพราะยังได้ค่อยถือ
โอ้ค่อยถึกขายขายเร็วพร้อม
จำไม่สามร้อยเขาว่าจะเอาเงินน้ำแรงอยู่เด้อมันได้อยู่บ่
โอ้ เออ
บ่เป็นหยังน่าเบิ่งเอาให้เบิ่งเอา
<laughs>
ก็ก็มาโลเบิ่งเบิ่งซะก่อนเนาะ
ได้จักตัวแล้วมื้อนี้
นี่มันก็ได้มาฮอดเพิ่นก็มาฮอดพูนผู้
โอ้เพิ่งมาฮอด มื้อแลงนอนไสมื้อแลง
บ่บ่ถือไม่ใช่กลับบ้าน
ว่าว่าถึก อ้าวเมื่อใดอยู่ซะบ่มันไกลคือเด้อมันสะพือพุ่น
ไก่อีหยังเขาเรียนสองชั่วโมงกว่าเท่านั้น
<laughs> เออบ่
ผู้เฒ่าก็นอนเมื่อ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เช็ดได้ครับก็บ่เป็น
หาบ่นอนแล้วมันจะบ่เมื่อย <laughs>
แม่นบ่ว่ากัน เออ
เออได้เงินหลายๆหาเช่าโรงแรมนอนก็ได้ตัวใหญ่แต่
เอาแม่พ่อว่าว่า หกพันห้าคือเก่าอยู่ดอก
<laughs>
สามหมื่น
อืม
เขาเราไหลบ่จักเราบ่อยู่เนาะ
เออ เออครับผม
ทายอยู่บ่ได้เดี๋ยวนี้คุยกันน่ะ
ทายเลยเว้ย
ทายโลดบ่เป็นหยังดอก บอกความจริง
อ่าครับผม
ค่อยข้าแต่ค่อยจะแต่ก่อนหมู่
ยาย ยายแต่สิเปิดใจหยังเปิดใจได้เลยเดี๋ยวนี้มื้อนี้ผมบ่มาเปิดราคา
เออ ค่อยจะแต่เออ
มื้อนี้สิมาสะถ่ายภาพทั่วไปโอ้ขายไง
ขายง่ายบ่เคยเอาหมูโผบ่กินโผ
โอ้ครับผมอ่ะ
เขาเจ้าใจละสามร้อยเออถ้ามันบ่ได้ข่อยจกใช้เอง
เออเอออ่ะ
เพราะว่าข่อยเป็นเจ้าของน่ะ
<laughs> ขายถูก
ขายถือ
ให้หมู่ไปต่อได้
เออสาม
อ๋อ
สองหมื่นสามพันสามร้อยเพิ่นจำไว้สามร้อย
เออ อ๋อปลายมันอืม
เบิ่งเอาเบิ่งเอานางดอกข่อยก็เบิ่งน่ะข่อยบ่เห็น
อ๋อ
ไปไปหาพันกับหาพันละไปมันเลี้ยวเจ้า
อืมอืม
เออเออเดี๋ยวจบจบแล้วจบแล้ว
ไปนั่นโอ้ย ว่าหาพันก็ว่าหาพันมันเลี้ยวตัว
เด้อ
เออขายถูกให้ให้หมู่ไปต่อได้เนาะยายแต่เนาะเออปันกันปันกันกินพาลูกพาหลานมาหา
ปันกันเนาะ ก็จะสิว่าซื้อน้ำตาแตะติหลายทอดแล้วว่าซั่น
เออ เออ
มันจังแพงว่าซั่นตัว
โอ้
เออ
คันว่าซื้อนำพ่อใหญ่แต่นี่มันถูกเนาะ
มันถือเขาถือว่าเขาถือว่าให้แหน่
อ๋อ อ๋อ
เนาะเนาะ
อ๋ออ๋ออ่ะครับผมเอาอันอยากอยากสอบถามยายแต่ว่า
ถามมา
ตลาดอันบ้านเชียงหวางนี่เพิ่นเปิดลักษณะนี่ดีหรือบ่ดีมีข้อดีข้อเสียจั่งใดกับแต่ก่อน
ดีดีดี ดี ดีดีวัตถุเนี่ย
บ่
ดีคือเก่ามาซั่นล่ะคันได้ควายถือมาก็ได้ขายกำไรคันได้แพงมาก็ลุกคือเก่ามา
ดีคือเก่าติ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แพงก็บ่ซื้อเลยเนาะเฮาหากำไรดีแก่น้อยปันกันกิน
อืมครับผมครับผม เออเออครับ
พอจะแต่บ่มักควาย
แต่ก่อนเพิ่นเปิดเช้าวันจันทร์เนาะ
เออ
กะกับเช้าวันอังคาร
ดีคือกันมื้อนอนคืนก็ได้เด่นมันก็ม่วน
บัดนี้ บัดนี้เพิ่นมาเปิด อ๋อบ่กะม่วนก็มีหมู่หลายนอนนี่บ่
เออก็ได้กินได้อยากบ่เลาะเด่นผู้เฒ่าเออซั่นตัว
อ๋อบ่หลายแม่นบ่โอ้บ่
มันก็มีโอกาสขายคือกัน
หลายอยู่บ่ครับนี่หลายนอนหลายบ่
หลายอยู่
โอ้ก็เฝ้าครัวครับเฝ้าควาย
โอ้หลายจังว่าให้เต็ม้พุ่น
โอ ม่วน
ม่วนตัวเนาะ
อ๋อครับผม
ม่วนซ้ำเฒ่า
ได้โสกัน <laughs> โอ้กับลูกกับหลานพาลูกพาหลานม่วน
เออเนาะเนาะ เออพ่อใหญ่เตะบ้านตะพื้อเด้อ
โอ้บ้านสะพือ
ศูนย์แปดศูนย์แปดหก
คนโก้ อ่า
สองห้าเจ็ด
ครับ
แปดสี่หนึ่งสามแค่นี้จำเบอร์อะไรล่ะเขาบอกดูได้
ครับผม โอ้บ่เขาถามดูหลาย
ครับก็ถามดูโทรมาถามคนจักแล้วว่า
เออ <laughs> ผู้ใดสิอยากจะขายควายให้ก็โทรมานี่ล่ะเนาะผู้ใดสิซื้อ
ครับก็มาไปซื้อไปฉันเด้อพ่อใหญ่เตะก็ไปซื้อเขามาต่อ
เออ ครับ ผู้ใดสิซื้อ
ครับ
ก็โทรมานี่
เออ
สิขายก็บอก
ครับ
โอ้ครับผมครับแต่แต่ว่าพ่อใหญ่แต่สิบ่ซื้อแพงปานใดเพราะว่ามาขายถูก
ก็ซื้อน้ำเขาก็ ซื้อแพงมันก็
โอ้
คือบ้านน่ะก็เสียใจบ่นำ
โอ้เนาะ โอ้ครับผมครับ
ขายขายแพงบ่ไปไกลเด้อเนาะ
โอ้
เอาปันหมู่ไปนำปันกันไปเรื่อย
ครับผมครับ ครับ ปันกันนี่แหละคือคุณธรรมนายฮ้อยเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าข้อยเนี่ยบ่มักเด้อ
เออเอาโอ้เอาควายเลี้ยง
บ่บ่บ่เฒ่าแล้ว
โอ้เอาควายเลี้ยง
เอาข้อยเลี้ยงไป
อ๋อให้หมู่ไปเลี้ยงไปต่อ
บ่บ่อยากบ่อยากขาดตัดตัดชีวิตบัดละเดะเนาะเฒ่าแล้วเนาะสังขาร้เนาะ
อ๋อ โอ ครับผมครับครับครับอืมๆอ่ะอ่ะ
อืมเนาะเนาะ บอกคนบอกสู่กันฟัง
เอาฝากฝากถึงนายฮ้อยรุ่นหลังแหน่ฐานะเราเป็นนายฮ้อยมีประสบการณ์สูง
ว่า ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่แหละเนาะ
ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ครับ ครับ
กับขายอย่าแพงหลายให้หมู่ไปต่อได้บ่ต้มบ่ตั๋วกัน
บ่ต้มบ่ตั๋วกัน แม่นบ่ตั๋วปันกันปันกัน
โอ
หากินนั้นกัน
้ อ๋อครับผมครับ
อย่าตั๋วกัน
อ๋อครับผมครับเออ
เอออย่าสิไปเอาของเพิ่นได้เฮียก็เอาชงได้แหม้
โอ้ โอ ได้เฮียก็เอาส่งนี่คือคุณธรรมเนาะ
พอจะแต่ยังชงอยู่เรื่อยเด้อเนาะ
โอ้ครับผมอ่ะ
ได้ของเฮาก็จังเอา
ครับผมครับขอบคุณหลายๆมื้อนี้นอนนี่เนาะโอ
ครับ โอ้ย บ่ทันจักบอกนอนบ่ทัน
้ โอ้โอ้บ่จากห้องนอนเห็นว่ามันม่วนเยอะอยู่นี่
เออ
เออ
นักเสียกับเมียลูกหลานพาเมียเนาะนักเสียกับเบิดบ่เบิดกับผู้เมียรุ่นก็
เออ โอ้ โอ้ครับ เออ เออ
นักเสียเขาพาเมียนักเสีย
โอ้โอ้
มาอยู่กันบ่ดีเฒ่ามันวิ่ง
โอ้ มาหลายเนาะบ้านสะพือเนาะ
มาหลาย หลายเดี๋ยวเนาะโอ้ย
ลูกหลานครับผมโอ้ ครับผมครับอ่ะอ่ะขอบคุณยายแต่หลายๆมื้อนี้
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สิทายซ้ำนี่เด้สิบ่ทายเปิดราคาทายแต่พ่อใหญ่แต่คุยอย่างเดียว
ครับ ครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นนายฮ้อยผู้มีประสบการณ์หลากหลายไปทุกสนามในภาคอีสานเนาะ
ครับเปิดห้วยคนดังเนาะ
ไปหลากหลาย เออคนดัง
อ๋อหลักหนึ่ง
แต่ว่าเฮาอยู่ได้ย้อนเฮามีคุณธรรมเนาะ
คุณธรรมบูชามาโดนนั่นแหละ
ซื่อสัตย์เนาะเฮาจึงอยู่ได้คันซั่นอยู่บ่ได้ปานนี้
สี่สิบปีแล้วแหละ
โอ้ครับผมโอ
ตั้งแต่มันสามสิบสี่สิบ
้ ครับผมครับครับ
แต่พูน
ครับครับครับ
เฮ็ดมาเรื่อยๆตามยุคตามสมัยมันขึ้นก็ซื้อตามขึ้น
เออ เออครับไปตามยุคตามสมัย
ตั้งแต่ตั้งแต่ตัวบอกข้อยังไง
เออ
หกพันบ่พอหมื่น้
โอ ครับผม
น้องแต่เจ้าเป็นเป็นห้อย
ครับผม สสมัยผมอยู่พุ่นล่ะผมอยู่บ้านโคกใหญ่พุ่น
เจ้าอยู่บ้านโคกใหญ่อำเภอตะการอยู่บ่
แม่นแม่นแล้วก็อยู่ใกล้ๆบ้านสะพือผมรู้จักเบิดตัวว้ายบ้านบ้านเดียวกัน
อำเภอเดียวกันตัวซั่นนี่โอ้ ยรู้จักบ้านตะพือเนาะ
รู้จักเลย
ตำบลกะตะพือ
ครูซะหน่อย
โอ้ยอาจารย์ชายหน่อยคุณตุ่มติงลุงติง
ครูตุ่มติง อ่า เออติงบ่ก็ครูสมบัติแต่ว่าเพิ่นเสียแล้วล่ะครูสมบัติ
อ่า ครับ
ครูแปลงแล้วก็ครูสอสอนั่น
ครับ
เออนี่เนาะอยู่หั่นล่ะอยู่นำกันผมไปสอนอยู่บ้านโคกใหญ่
โอ้จักกันเบิดเจ้าก็เป็นอาจารย์บ่ได้กี่เกษียณเบิดแล้วนี่
แม่นผมอยู่เกษียณแล้วจึงว่าได้มาจังซี่
เออมาบอกร่วมกันนั่นล่ะเออม่วนๆเนาะ
<laughs> ครับผม ก็เลยมื้อนี้บ่ได้ทายเปิดราคาดอกมาให้
มาเอาพ่อใหญ่แต่คนแรกโลดเนาะ
พ่อใหญ่แต่ คนแรกแล้วก็ให้เว้าเรื่องประสบการณ์นายฮ้อยฝากลูกๆหลานๆที่เป็นนายฮ้อยมารุ่นใหม่ขึ้นมาว่าเฮาควรสิเป็นจังได
เออ ซื่อสัตย์ภาคีจะไปตุ่มไปตัวกันจะไปลักเล็กยักหยังเด้อ
อ๋อ อ๋อ
ซื่อๆต่อหน้าที่
ครับผมซื่อสัตย์ต่อหน้าที่เฮ็ดหยังก็สร้าง
เออเห็นของขาดมาก็ผูกไว้ให้
โอ้ครับผม
เออเอาไว้ให้เขาเจ้า
อ๋อครับผมอาๆ
ไผก็ คันลุกคันขาดเสียก็ตกใจคือกันเบิดทุกคนได้ไผก็มีหัวใจเนาะ
เออๆแม่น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 ครับ
ไผสิอยากรู้
เออครับ
ไผสิเอิ้นเป็นตูอย่าสิเอาของกัน
เออ ครับผมครับ
คันเห็นก็ผูกให้กันบอกกัน
เออครับผมครับครับ
อีหยังก็ดีเนาะ
ครับผมครับอ้าวขอบคุณยายแต่หลายๆมื้อนี้อ้าวสวัสดี
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นะครับผมสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับผมอาครับผมบ้านสมหวังชาแนลมาก็คือสิบ่เปิดราคาหรอกเพราะว่าเนี่ยมันโหลงเหลงอยู่พี่น้องเบิ่งเบิ่งสนามครับโหลงเหลงคือสิพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็เอางัวควายมาผูกไว้ซื่อบ่ทันมีการซื้อการขายกันล่ะครับก็คงสิให้เบิ่งบรรยากาศเมื่อกี้นี่ก็สัมภาษณ์นายฮ้อยผู้มากประสบการณ์นายฮ้อยแต๊ะบ้านสะพืออำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เป็นนายฮ้อยมาครับให้ฝากลูกฝากหลานที่เป็นนายฮ้อยรุ่นใหม่ขึ้นมาเพิ่นก็ได้ฝากข้อคิดเห็นว่าคุณธรรมนะครับความซื่อสัตย์สำคัญที่สุดนะครับความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าความซื่อสัตย์ต่อเพื่อนนายฮ้อยนำกันนะครับครับสำหรับคลิปนี้บ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องออกมาคงสิประมาณนี้ครับบ่บ่ถึงกับเปิดราคาเพราะว่ามันก็คือสิบ่ทันพอเปิดมื้อเช้าครับพบกันครับสำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอีกครั้งหนึ่งว่าอ่ามีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับอ่าร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินไปนำกันล่ะครับผมครับสำหรับมื้อนี้พบกันแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะเบิ่งงัว
ไปเดี๋ยวเขาต้อง
พ่อพันธุ์ใหญ่ก่อนจบคลิปฝากปิดคลิปเลยพ่อพันธุ์บักใหญ่ พ่อพันธุ์บักใหญ่ใหญ่แห้งเนาะ โอ้ยบักใหญ่มื้อนี้บ่เปิดราคามาสภาพทั่วไปเพิ่นมีซื้ออยู่บ่ล่ะนี่
บ่มีครับ
โอ้บ่มีแต่ว่าอุ้ยสุดยอดเนาะ พ่อพันธุ์บักใหญ่
ครับพร้อมผสมเลย
สุดยอดเลย ผสมพร้อมผสมเลยเนาะ สูงใหญ่เอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มได้ ใหญ่อีหลี นะครับผมนี่ นะครับ นะครับขอบคุณหลายๆครับผม ครับไป พบกันแค่นี้ก่อนพบกันมื้ออื่นเนาะครับเนาะอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ